ทันข่าวพระค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2563 โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยนะครับ เราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่าว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงนี้ วีลีกยังสู้ต่อไปเหตุผลเพื่อชาตินั่นเองโดยการนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในดานังประเทศเวียดนามนะฮะทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพหรือว่า VPF และก็สมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF นะฮะประกาศหยุดลีกชั่วคราวพร้อมกับมีการประชุมหารือกับสโมสรต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้4สโมสรอย่างกวนนำไหฟงนำดิน และก็ซองลำแหงอันเสนอให้ลีกตัดจบพร้อมกับยกแชมป์ให้กับไส้ง่อนและก็ไม่มีตกชั้นนั่นเองล่าสุดทางด้านของทรานอันตรูประธานบริษัทวีลีกได้กล่าวมาว่าการยกเลิกลีกจะส่งผลเสียต่อทีมชาติรวมไปถึงผู้สนับสนุนการเงินของสโมสรสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อโอกาสในการเล่นของผู้เล่นทำให้ยากต่อการรักษาฟอร์มนะฮะ รวมไปถึงสภาพร่างกายในการถูกเลือกลงรับใช้ทีมชาติดังนั้น VPF จะยกเลิกเฉพาะลีกในกรณีที่มีเหตุสุดวิสัยเท่านั้นเมื่อมีเวลาเหลือให้แข่งขันจริงๆในเวลานี้สโมสรต้องรออย่างอดทนเพื่อติดตามสถานการณ์โควิด -19 ในเวียดนามและก็จะมีการตัดสินใจในอนาคตกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามนะครับหรือว่า VFF และก็ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพหรือว่า VPF ปฏิเสธที่จะตัดจบลีกและการไม่มีทีมตกชั้นของทั้ง4สโมสร โดยยืนกรานรูปแบบการแข่งขันเดิมก่อนเป็นหลักศึกฟุตบอลวีลีก 2020 ถูกเลื่อนการแข่งขันมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งแรกในช่วงเปิดฤดูกาลกำหนดการเดิมวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นวันที่ 6 มีนาคม แล้ววันที่ 5 มิถุนายนสำหรับสถานการณ์ในตารางแข่งขันในตอนนี้ไซง่อนมีทั้งหมด 23 แต้ม เวียดเทลมี 19 แต้ม ควงหนินมี 19 แต้ม ฮานอยมี 18 แต้ม โฮจิมินห์มี 17 แต้ม ฮองอัญญารายมี 17 แต้ม มินเยืองมี 16 แต้ม ทันเหามี 14 แต้มดานังมี 13 แต้ม ฮองลินมี 12 แต้ม ซองลำแงงอันมี 12 แต้ม น้ำดิน 10 แต้ม ไฮฟง 10 แต้ม และก็ควงนำ 8 แต้มนะครับ ไปแต่ว่างานนี้นะผมทางวีลีกของเวียดนามนะฮะยังไม่ยอมตัดจบนะผมเหตุผลก็เพื่อชาตินั่นเองนะฮะจะมีการแข่งขันกันต่ออีกนะผมแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รวมอัจฉริยะเปโตรวิช 100 นัดกับทางซัปโปโร โดยงานนี้เพิ่งผ่านเกมที่ 100 ในการคุมทีมคอนซาเลซัปโปโรนะฮะของมิเฮโรเปโตรวิชว่าผลสกอร์ที่เปิดซัปโปโรโดมนั้นพ่ายต่อวิสเซลโกเบจะไม่เป็นดังหวังจากการแพ้ด้วยสกอร์ 2-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยต้องยอมรับตรงไปตรงมานะครับว่าคอนซาไม่ใช่ทีม big name ในเจลีกเพราะพวกเขายังไม่เคยคว้าถ้วยระดับเมเจอร์ลีกใดๆเลยนับตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ที่กุนซือชาวเซอร์เบียก้าวเท้ามาคุมทีมแห่งเกาะฮอกไกโด ก็ได้ยกระดับมาตรฐานทีมนี้ไปมากมายเราไปย้อนดูทีเด็ดของกุนซือสมองเพชรของกุนซือรายนี้กันเลยดีกว่าครับเริ่มจากนะผม 1. เปลี่ยนทีมเล่นเกมรับหนีตกชั้นมาเปิดเกมรุกเต็มตัวฤดูกาล 2017 นะผมคนไทยได้ติดตามดูทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะชนาธิปสงกสินได้มาค้าแข้งในช่วงเลกที่ 2 ภายใต้การคุมทีมของซูเฮโยโมดะสถานการณ์ณตอนนั้นทีมไม่ได้ลอยตัวอยู่กลางตารางคะแนนแต่ต้องทำแต้มหนีโซนตกชั้นให้ได้มากที่สุดซึ่งฟุตบอลของซัปโปโรนั้นจะเป็นการเล่นเกมรับอย่างรัดกุมนะฮะเกมรุกมีโอกาสไม่เยอะแต่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสกอร์ให้จงได้แม้จะจบอันดับที่ 11 ของตารางในปีดังกล่าวซึ่งถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดของสโมสรณตอนนั้นแต่การเข้ามาของมิชาในฤดูกาล 2018 นะฮะ เขาสามารถใช้ผู้เล่นจากแกนหลักชุดเดิมด้วยสไตล์การเล่นเกมรุกที่เร้าใจและจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 4 เป็นสถิติดีที่สุดของสโมสรล่าสุดนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นดึงศักยภาพของชนาธิปออกมามากที่สุดนะฮะโดยงานนี้ทางมิชานะผมคือคนที่วางให้ชนาธิปสงกสินคือผู้เล่นตัวหลักของสโมสรและให้เจมีอิสระในการเล่นเกมรุกอย่างเต็มที่ฤดูกาลแรกที่ทำงานร่วมกันในปี 2018 ดาวเตะทีมชาติไทยนั้นลงเล่นในเจลีก 30 นัดทำไป 8 ประตูอีก 3 แอสซิสต์คว้ารางวัล MVP ผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรและติดทีมยอดเยี่ยม Best 11 ของเจลีกอีกด้วยนะฮะผิดกับตอนฤดูกาล 2017 ที่ยังคงคอยรุ้นโอกาสในการได้ลงสนามและแท็กติกที่ไม่ได้ใช้ชนาธิปอย่างสิ่งที่เขาถนัดนั่นเอง ต่อมาก็เป็นข้อที่ 3 ปรับตำแหน่งกองกลางเบอร์ 10 มาเล่นกองหลังตัวกลาง โดยการนี้นะผมทางฮิโรกิ มิยาสวะเป็นผู้เล่นจากอะคาเดมี่สโมสรเขาขึ้นชุดใหญ่มาตั้งแต่ปี 2008 นะฮะเขาสวมเสื้อหมายเลข 10 สวมปลอกแขนกัปตันทีมและลงเล่นตำแหน่งกองกลางแต่ฤดูกาลแรกที่มิชานั้นเข้ามาคุมทีมเขาได้ให้กัปตันทีมของซัปโปโรนั้นได้รู้จักบทบาทหน้าที่ใหม่นั่นก็คือการถอยไปเล่นเป็นกองหลังตัวกลางซึ่งถือว่ามิยาสวะคนนี้ตอบสนองแท็กติกนะฮะของกุนซือชาวเซอร์เบียได้ดีเพราะระบบการเล่นหลัง 3 นี้กองหลังทุกคนจะเติมขึ้นสูงและก็มิยาสวะเป็นผู้เล่นที่ออกบอลจากเท้าได้ดีนะฮะเขาไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่คอยก้มหน้าก้มตาเล่นเกมรับเพียงอย่างเดียวแต่จะมีส่วนร่วมกับเกมในการคุมจังหวะและจ่ายบอลไปแดนหน้าได้ดีอีกด้วยนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายก็จะเป็นข้อที่ 4 นะฮะดันมิดฟิลด์ตัวรับไปเล่นกองหน้า ใน 2 เกมเจลีกหลังสุดที่ทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 3-1 และทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นแพ้วิสเซลโกเบไป 2-3 เราได้เห็นมิติใหม่สำหรับแผนการเล่นของทางมิชาคือจากระบบ 3-4-3 เป็น 3-4-1-2 โดยไม่มีกองหน้าตามธรรมชาติในการลงเล่นนะฮะซึ่งผู้เล่นอย่างชนาธิปสงกสินได้ไปยืนข้างหน้าร่วมกับโยชิอากิโคมาอิแต่แผนก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะฮะ เมื่อทาคุมะอาราโนะผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแฮนด์เมดจะวิ่งขึ้นไปเป็นกองหน้าบ้างนะฮะ และมันก็ได้ผลจริงๆ เมื่อใน 2 เกมหลังสุดเขาทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดยเป็นการมีส่วนร่วมประตูในบริเวณข้างในกรอบเขตโทษทั้งหมดครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดาจริงในการจัดทัพของทาง มิเฮโรเปโตรวิชคนนี้นั่นเอง วันข่าวต่อมากันดีก่อนครับเอาเรื่องงานแยกทางไม่ค่อยสวยนะนฤพนฟ้องทีมเอ็มลีก โดยงานนี้ New Star Time นะผมสื่อของมาเลเซียออกมารายงานข่าวเรื่องความของนักเตะไทยนะฮะที่เดินทางไปค้าแข้งที่ประเทศมาเลเซียอย่าง นฤพลพุทธซ้อนแข้งเกมรับวัย 32 ปีของสโมสรมะละกายูไนเต็ดโดยล่าสุดมีรายงานมาว่าแข้งไทยได้แยกทางกับทางสโมสรต้นสังกัดในมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากประสบปัญหาการถูกค้างชำระเงินเดือนซึ่งเงินเดือนก้อนแรกที่ได้รับนั้นได้รับในช่วงเดือนเมษายนปี 2563 ที่ผ่านมานี่เอง โดยงานนี้นฤพลพุทธซ้อนนะครับย้ายไปเล่นในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกปี 2020 ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของประเทศมาเลเซียตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะมีโอกาสในการปรีซีซั่นกับทีมรวมไปถึงลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว 3 เกมก่อนที่ลีกจะเจอวิกฤตช่วงไวรัสโควิด -19 ทำให้ลีกต้องหยุดไปชั่วคราวโดยทางด้านของไฟดาอุสอัสฮาตัวแทนของนฤพลพุทธซ้อนได้ออกมาเผยมาว่ากรณีที่เกิดขึ้นได้ทำเรื่องส่งไปยังฟีฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้มีการจ่ายเงินตามสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ ขณะที่สื่อมาเลเซียนะผมเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของนฤพลพุทธซ้อนคนนี้มาว่าสโมสรที่มีนักเตะไทยและก็อดีตผู้เล่นต่างชาติที่อยู่ในไทยมาเล่นทุกสโมสรต่างทำตามสัญญาขณะที่ผู้บริหารสโมสรฟุตบอลมะละกายูไนเต็ดนะฮะไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ได้จึงจำเป็นต้องพาตนเองนั้นออกจากสโมสรฟุตบอลแห่งนี้และได้ให้ตัวแทนดำเนินการด้านกฎหมายกันต่อไปการตัดสินใจมาเล่นในลีกมาเลเซียนี้ก็เพราะได้รับข่าวสารเชิงบวกดีๆมากมายจากผู้เล่นคนอื่นๆจึงเลือกที่จะมาที่นี่นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าต้องแยกทางกันไปนะฮะเพราะว่าทีมในเอ็มลีกที่ทางนฤพลนั้นได้อยู่นะไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้กับทางนฤพลเลยนะฮะตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมาครับก็คือเมษายนนั้นคือเงินเดือนก้อนสุดท้ายและก็ไม่รับอีกเลยต่อจากนั้นเป็นต้นมาครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถ้าไปไม่ไหวก็กลับบ้านเราครับบ้านเรามีฟุตบอลให้เล่นเยอะแยะมากมายนะฮะนฤพลพุทธซ้อน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ BGPU ยกพลเก็บตัวที่ขอนแก่น โดยกันนี้สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะฮะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ Wishing Tree Resort จังหวัดขอนแก่นเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันไทยลีกฤดูกาล 2020 ที่จะกลับลงสนามกันต่อในช่วงเดือนกันยายนนี้นำมาโดยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะฮะพร้อมทีมงานสตาฟโค้ชและก็นักเตะทัพเดอะแรบบิทนั่นเอง โดยกันนี้ด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนได้กล่าวถึงการเดินทางมาเก็บตัวในครั้งนี้มาว่าถือเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมเพราะเหลือเวลาอีกประมาณ1เดือนไทยลีกจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง การเดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ Wishing Tree Resort ขอนแก่นหวังให้นักเตะนั้นของทีมมีสมาธิในการฝึกซ้อมและก็ปรับเรื่องความสัมพันธ์ภายในทีมโดยเฉพาะระหว่างนักเตะใหม่และก็นักเตะเก่านะฮะ ซึ่งจากเกมอุ่นเครื่องกับการท่าเรือ FC ที่ผ่านมาผมยอมรับว่าทีมยังมีปัญหาที่ยังต้องแก้ไขนะฮะปรับปรุงอยู่บ้างและหวังว่าจะใช้เวลาช่วงประมาณ1สัปดาห์ที่นี่เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้และทำให้ทีมพร้อมมากที่สุดก่อนที่ไทยลีกจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง สำหรับทัพเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดนั้นจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่วิชชิ่งทรีรีสอร์ทจังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมนะฮะและจะกลับไปฝึกซ้อมต่อที่สโมสรเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันไทยลีกฤดูกาล 2020 ในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้ BGPU นะฮะยกพลขึ้นบกเก็บตัวจังหวัดขอนแก่นครับต้องไปรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะแข่งขันกันแบบไหนและจะมีทีมไหนกันบ้างจะมาอุ่นเครื่องกับทาง BGPU นะฮะต้องรอลุ้นกันครับงานนี้ และนี่ก็เป็นนะผมที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ